ปูนปู
ว้ามาแล้วมาแล้ว
นปูนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หยุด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 
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีเจ้าหวี
ไอ้ว่าไงว่าไง
นี่วันนี้มีอะไรมาส่งบ้างเนี่ยมีของใหม่ไหมเนี่ยเจ้าหมี
โอ้โห สดๆเลยของใหม่เนี่ยฉันไปได้มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
จริงเหรอของใหม่เลยใช่ไหมอ่ะไหนขอดูหน่อยสิ
ใช่ใช่ใช่ของสดๆเลยเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวขับให้ดูเดี๋ยวดูนะดู
ไหนอ่ะ
ปูนปูน
โอ้โหไม่มีคนเลยวันนี้เจ้าหมีไปส่งคนมาแล้วเหรอ ฮะ
ใช่แล้วไปส่งคนมาไปส่งคนมานี่
อุ๊ยอะไรอ่ะอันเนี้ย
ปูนปูนปูน
อุ้ยหยืยอะไรเนี่ยน่ากลัว
นี่ไงของใหม่
ของใหม่อะไรเล่านี่มันอะไรอ่ะมันหนอนเหรอ
มันก็คือหนอนไงฉันไปตกหนอนมาตัวเนี้ยนี่
เยอะอย่าเอาเข้ามาใกล้นะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่
เนี่ยของสดๆเลยรู้ไหมฉันไปหยิบมาจากไหนมาหรือเปล่า
จากไหนอ่ะ
ฉันไปหยิบมาจากบ่อเกลือมาเนี่ยบ่อเกลือก็คือบ่อส้วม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 นั่นเอง
ว้ายยายา ย
เนี่ยเอาไปีทำอาหารกินได้อะแกเอาไปทำนี่ไงที่จริงอะตอนแรกอะฉันไปดูดส้วมมาใช่ไหมพอไปดูดส้วมมามันก็ติดมาด้วยไงฉันก็เลยเอามาให้แกกินเนี่ย
ฮะ แน่
อยู่ตรงบ่อเกลือ
ฉันจะไม่ซื้อของจากเองแล้วเนี่ยรถไฟอะไรเนี่ยขายของไม่ดีเลยอ่ะ
ของไม่ดีได้ไงแกลองดมดูเนี่ย
อ๋อ ไม่
กิ
เนี่ย
นปลาร้าสับเลยเนี่ย
จะเอาใช่ไหมเจ้าหมี
นี่ นอนดูน้ำ
ได้ นี่
ไอ้หยุดไป ยา ปูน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 นิ่ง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 มาแล้วมาแล้วมาใหม่แล้วมาใหม่
เน่อะไรอีกเนี่ยเจ้าหมีไม่ซื้อแล้วครั้งที่แล้วอะไรของเองก็ไม่รู้อ่ะ
อันเนี้ย นี่แกใจะเย็นๆก่อนสิเนี่ยฉันได้ของมาใหม่เลยเนี่ยให้ดูเดี๋ยวให้ดูตามมานี่นี่นี่ตามมานี่ตามมานี่มานี่ตามมานี่มา
ของอะไรอีกอ่ะ ไม่ซื้อแล้วว่าขายแต่ของอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ตามมานี่ตามมานี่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 ไงนี่ ไงนี่ไง
เดี๋ยวไปเอามันมาได้ไงเนี่ยฮะนี่มัน Siren Head ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันไปตกมา
ตก
ฉันไปตกมาตัวเนี้ย
<laughs> มันไม่ใช่ปลาจะบ้าเหรอ Siren Head หกหัวเลยนะเนี่ย
นี่มันไม่ใช่ปลาใช่ใช่กระเด็นพ้นหกหัวเลยฉันไปตกมารู้ไหมไปตกมาจากไหน
จากไหนอีกอะฮะ
ตกมาจากฟ้าเลย
ว้ายเฮ้ยแต่ว่ามันก็น่าซื้อนะขายเท่าไหร่หรอตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยนะฉันไม่ขาย
เอา
ให้ฟรีเลยพร้อมกับข้าว3
จริงดิ
กระสอบใช่
<laughs>
จะเอาไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสรุปจะเอาไหม
ฉันว่าฉันไม่เอาดีกว่าไม่รู้จะเอาไปทำอาหารอะไรเนี่ย
เนี่ยมันออกจะอร่อยออกไอ้ตัวเนี้ยดูดิดูดิเนี่ยดูฟันมันเห็นเนี่ยฟันมันนะเวลาแกกินแล้วแกเคี้ยวไปโดนฟันอะจะอร่อยมากเลยบอกไว้ก่อนเลยขี้ฟันนี่แบบติดแล้วร่องฟันเลย
แน่ <laughs> ไม่เอาฉันไม่กินนะของแปลกๆไม่กล้ากินนะ
เอาสิเนี่ย ไม่กินก็ได้เนี่ยเอาไปเป็นเด็กรับใช้ก็ได้แล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เอาเปล่าฮะ
ไม่เอาฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะโอ้ยอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วมันไปไหนแล้วน่ะ
มันหนีไปแล้ว
นี่แก มันหนีไปแล้วเลยฉันต้องไปจับมันก่อนนี่แกมาว้ายไอ้มันไม่ว่าได้ไง
โอ้ ตะดาตะดา นี่เจ้าหมีทำอะไรเอ่ย
ฉันจะแก้แค้นมันเมื่อกี้มันทำร้ายฉัน
<laughs> แก้แค้นเหรอไอตัวนู่นเหรอน่ะ Siren Head Dark นั่นน่ะโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฉันจะแก้แค้นมันฉันจะเอารถไฟขับรถชนมันเลยก้มเนี่ยมันจะได้ตาย
เอาละครับครั้งนี้นะครับก็เป็นการใช้รถไฟชน Siren Head นะครับครั้งที่แล้วเราใช้ Trevor Henderson หลายตัวมากเลยครั้งนี้เจ้าหมีเนี่ยจะมาจัดการกับพวก Siren Head ดูซิว่าเจ้า Siren Head ตัวใหม่เนี่ยมันจะตายด้วยรถไฟหรือไม่เอาเลยเจ้าหมีไปเลย
ไปเลยนี่
ไปแล้วครับ
แกต้องตายด้วยรถไฟฉัน
อ๋อ ไปแล้วครับโอ้ ไปแล้วโอ้โห เอาไง ตายไหมว้า
ไปแกด้วยนี่ไงเหยียบเลยตรงน้ำหน้า
ว <laughs> ฉันอยากลองขับบ้างอะฮะเจ้าหมี
ได้เลยได้เลยนี่แกลองมาลองขับดูนี่
นี่มันไม่มีเหยื่อเลยอ่ะ อยากได้สักตัวแถวนี้อ่ะ
ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันหาให้แป๊บนึงนะเหยื่ออยู่ตรงไหนเอ่ยเนี่ยฉันเจออะไรบางอย่างกลมๆอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นโลหะเลยเนี่ยดูสิเนี่ยตรงเนี้ย
เจออะไรหรอ บังคับยังไงอะเจ้าหมี
เนี่ยก็กดไอ้ตรงคันโยกเนี่ยเดี๋ยวฉันหาเหยื่อให้แกแป๊บนึงนี่เฮ้ยคุณอะไรเสียงมันมาใกล้ๆตรงนี้นี่อย่าบอกนะว่า
ฉันลองได้แล้ว <laughs> เอาละครับต่อมานี่คือ Siren Head Blood นะครับที่เต็มไปด้วยเลือดดูเราก็ลองพื้นที่ด้วยกล่องกระดาษเรียบร้อยแล้วรถไฟจะได้ไม่ตกรางนะครับเอาเลยเจ้าหมีลุยเลย
ปูนนี่ฉันจะเหยียบแกเจ้าบัตรนี่แน่นี่แน่นี่ฮ่าฮ่านี่เจ้าบัตรนี่ตายชัก
เจ้าบาท ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาไงโอ้โห
ปัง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 
โอ้โหสุดยอดไปเลยเจ้าหมีเป็นยังไงบ้างอ่ะกับตัว Siren Head Blood เนี่ย
มันไม่เป็นยังไงหรอกบัตรเนี่ยแต่ว่าที่แกขับรถชนฉันเนี่ย
อะไรอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่ลองรถไฟเฉยๆ
ลองรถไฟอะไรก็น่าจะรู้อยู่ว่าฉันกำลังหาเหยื่อให้แกรู้ไหมกว่าฉันจะหาหนอนได้ตัวหนึ่งไงให้มันเป็นเหยื่อแกเนี่ยแล้วแกก็มารถมาชนฉันเนี่ยดูสิเนี่ยเจ็บจะตายอยู่แล้ว
โอ้ฉันขอโทษ
แต่ไอ้เจ้าบัตรทำไมมันอ่อนแอจัง
นั่นแหละเดี๋ยวฉันแก้แค้นให้โอเคเปล่า
ได้ไม่มีปัญหาหรอกเอ๊ะแต่นี่ไอ้เจ้าบัตรทำไมมันอ่อนแอจัง
เราว่ารถไฟโหดมั้ง
นะนี่ฮ่าฮ่าฮ่ารถไฟฉันโหดไป ล่ะ
โอเคครับตัวต่อมาที่เราจะทดสอบนั่นก็คือ Siren Head Ice นะครับเป็น Siren Head เจ้าแห่งน้ำแข็งนั่นเองดูจากที่มันสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันจะแบบใช้พลังน้ำแข็งเหมือนเอลซ่าได้เลยมาปะ
มาเลยนะเหยียบเลยนะนี่สตาร์ทเครื่องก่อนตึ๊ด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 เนี่ยปูนปูน
อ๋อไปเลยเอ้ยเดี๋ยวมันจะหนีเดี๋ยวมันจะหนีจัดการมัน
ปูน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 นี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยอะไรอะขี้โกงนี่ไงเหยียบเลยสมน้ำหน้า
เอ้ยมันหนีไปแล้ว เอา <laughs>
สมน้ำหน้า
โอเคตัวต่อมานั่นก็คือ Siren Head Shadow นี่สีดำทะมึนเลยซึ่งมันลอยได้แล้วมันก็ฟลุปฟับฟลุปฟับได้ไวสุดๆไปเลยมาดูครับว่ารถไฟของเจ้าหมีเนี่ยจะทำอะไรเจ้าตัว Siren Head ตัวนี้ได้หรือไม่มาเจ้าหมีลุยเลยอ๋อ
ลุยเลยนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
แน่ตายแน่
เฮ้ยมันยืนนิ่งวะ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  อ้าวเอาไปไหนแล้ววะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
มันวิ่งเข้ามาในรถไฟแล้วมันก็ตายแล้วมันก็หยิบฉันไปตายด้วย
งาเจ้าหมีเมื่อกี้อะไรของเองเนี่ยอยู่ๆก็ตายเฉยเลย
อะไรตายที่ไหนมันมาฆ่าฉันเนี่ยดูเดี๋ยวฉันขับรถไฟแล้วมันพุ่งมาฟุบเลยแล้วมันก็ตายแต่ฉันฆ่ามันได้ด้วยนะ
เออใช่เมื่อกี้ตายพร้อมกันเลยมันวาร์ปเข้ามาเจ้าหมีแต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะโหดกว่าเดิมนะนี่ Siren Head Wood นี่เป็นไม้ไม่รู้ว่าจะโหดหรือไม่นะเดี๋ยวเจ้าหมีลองชนดูอะลองชนมาเลย
แกต้องตายนี่แน่วิ่งมันเลยมาดิ
โอ้วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วเออโอ้โห
นี่แน่เหยียบเลยสมน้ำหน้า
โหเก่งมากเลยเจ้าหมี
นี่ไม่ต้องชมก็รู้แล้วว่าเก่งไงพวกเนี้ยกระจอกทั้งนั้นบอกเลยเนี่ยเก่งตลอดเลย
ว้าวเก่งมากแล้วแบบเนี้ย
ไอ้ป้าไอ้นี่แกรถไฟฉันจมน้ำแล้วเนี่ยรถไฟตกรางอ่ะ
อุ๊ย ขึ้นมาได้ไงอะ อุ๊ยอะไรอะ ว้า ว้าบ้า โอ้ย โอ้ยังจะซ้ำอีก เด้ขอโทษเมื่อกี้อยากให้มันขำๆมา จะโหดอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โหนี่มัน Siren Head ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่มันนั่งไม่ได้ยืนบอยแบนด์เกาหลีใหม่จะต้องสยบนะครับกับกลุ่มแก๊ง Siren Head พวกนี้โอ้โห ไม่นะออกซิงเกิลเมื่อไหร่ก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะทุกคนมา
เอ๊ะ
เจ้าหมี
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
อะไร
เอ๊ะ
อะไร
เขามีแต่ girl group boy group ไอ้นี่อะไรเนี่ย devil group หรือไงฮะ
Devil Group <laughs> มันเป็นปีศาจสัตว์ประหลาดกรุ๊ปเนี่ยดูโอ้โห Siren Head ออกอัลบั้มชื่อว่าอะไรรู้เปล่า
โอ้โห ชื่ออะไรอยากฟังเหมือนกันชื่ออะไรเดี๋ยวจะไปซื้อแผ่น
ชื่อว่าเปรตบอยแบนด์สยอง
Baby 내게 반해버린 내게 왜 이래.
อย่างเงี้ยเนี่ยเจ้าหมีต้องทดสอบความแข็งแกร่งว่ามันจะเป็นบอยแบนด์ได้หรือไม่ลองชนมันดู
ได้ฉันขับชนเลยนะ
เอาเลยเอาแล้วครับ
เล่นเครื่องเต็มพิกัดยา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าไง อึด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 จุด
มาตัวที่หนึ่งมาตัวที่สองมาตัวที่สามมาตัวที่สี่มาตัวที่ห้ามาตัวที่
อ้าวอ้าวอ้าว อันนี้หมาตัวที่7โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปของเกม Garry's Mod ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กับกดกระดิ่งให้กับต่อตอปิโดด้วยสำหรับวันนี้ต่อตอปิโดและเจ้าหมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
เบรกอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมมันเบรกไม่ได้เนี่ยไอ้เบรกไม่ได้
เจ้าหมีไปไหนอะ อะไรอะ
ไม่